ไกลจากแผ่นดินสยาม เจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ได้รับรางวัลสลากจากงานของโรงเรียน เป็นชิ้นส่วนเล็กๆของเครื่องวิทยุ จากจุดเล็กๆที่ทรงสนพระราชาฤทัย กลายเป็น แรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ที่สร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวง ให้กับประเทศชาติในเวลาต่อมา การสื่อสารเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่ง ในการพัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า รวมทั้งการรักษาความมั่นคงและปลอดภัยของประเทศด้วย ยิ่งในสมัยปัจจุบัน ที่สถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ย่อมมีความสำคัญมากเป็นพิเศษ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารว่าการสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินธุรกิจทุกประเภท เป็นหัวใจของความมั่นคงของประเทศ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศให้ประชาชนอยู่ดีกินดี เมื่อปีพุทธศักราช 2495 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตั้งสถานีวิทยุขึ้นมา พระราชทานนามว่า สถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตขึ้น เพื่อเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ติดต่อข่าวสารต่างๆกับประชาชน และเปิดโอกาสให้พระสกนิกร มีช่องทางในการติดต่อกับพระองค์ได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ยังเป็นสื่อกลางนำพาน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาธิคุณไปสู่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกข์ยากลำเค็ญ ในยามที่ประเทศชาติประสบกับภัยพิบัติ จากการเสด็จพระราชดำเนินไปถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สิ่งที่พระองค์ทรงขาดไม่ได้คือ เครื่องวิทยุสื่อสารพกติดพระองค์ เพื่อสดับตรับฟังข่าวทุกสุขของราษฎรในพื้นที่ และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ด้วยพระปรีชาญาณและพระวิริยะอุตสาหะ ทรงทุ่มเทอุทิศพระสติปัญญาทรงศึกษามุ่งมั่นจริงจัง ในการนำเอาเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ใหญ่หลวงต่อความเป็นอยู่ของพสกนิกรในท้องถิ่นอันห่างไกล ทรงยึดหลักการเลือกใช้วิทยาการทางเทคโนโลยีที่เหมาะสมมีความเป็นไปได้และประหยัด ทรงศึกษาทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติด้วยพระองค์อย่างท่องแท้แล้วถึงนำมาใช้ประโยชน์ทั้งกับวิทยุสื่อสารส่วนพระองค์และพระราชทานแก่หน่วยงานราชการทหารตำรวจในท้องถิ่นห่างไกลธุรกันดารและหน่วยงานราชการต่างๆได้ใช้ประโยชน์ ทั้งนี้เมื่อระบบสื่อสารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสามารถติดต่อประสานงานและติดตามผลงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆซึ่งมีอยู่อย่างมากมายทั่วประเทศ ให้บังเกิดผลสำเร็จลุล่วงและเป็นคุณอย่างมหาศาลแก่ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร เมื่อเทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้ทรงสนพระราชหฤทัยด้านเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียม ในเรื่องของภาพถ่ายทางอากาศจากดาวเทียมเพื่อสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการต่างๆในโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า 3,000 โครงการ ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาจากภาพถ่ายดาวเทียม ได้ทรงมีพระราชวินิจฉัยและพยากรณ์ลักษณะอากาศล่วงหน้าเพื่อแจ้งเตือนถึงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆรอดพ้นจากภัยพิบัติดังกล่าว จากพระบรมราโชบายที่ว่าการศึกษาตลอดชีวิตจะเป็นประโยชน์ทั้งส่วนตัวและประเทศชาติสืบไป โครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จึงได้ริเริ่มนำเอาเทคโนโลยีการสื่อสารผ่านดาวเทียมมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการศึกษา ให้สามารถแผ่ขยายความรู้ไปสู่ทุกชุมชนที่อยู่ห่างไกล โดยมีโรงเรียนไกลกังวลเป็นแม่ข่าย นอกจากนี้ทรงสนพระราชหฤทัยในการติดต่อสื่อสารทางวิทยุในเครือข่ายวิทยุสมัครเล่น ทรงทดลองใช้วิทยุติดต่อในข่ายวิทยุอาสาสมัคร และทรงติดต่อทางวิทยุกับศูนย์สายลมกรมไปรษณีย์โทรเลขเพื่อทดสอบสัญญาณด้วยพระองค์เอง ในขณะเดียวกันได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำแนะนำอธิบายปัญหาเทคนิคด้วยภาษาง่ายๆ ด้วยเหตุนี้เมื่อกรมไปรษณีย์โทรเลขได้ก่อตั้งชมรมวิทยุอาสาสมัครขึ้นมา จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนามเรียกขาน VR 009 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับเป็นสิริมงคลที่ทรงปฏิบัติการติดต่อสื่อสารถูกต้องตามระเบียบวินัย เฉกเช่นนักวิทยุสมัครเล่นทั่วไปอย่างไม่ถือพระองค์ ด้วยพระจริยาวัตรที่งดงามพระปรีชาสามารถและพระราชฤทัยเมตตา พระองค์ได้ทรงติดตามมอนิเตอร์การรับส่งสัญญาณของเครื่องวิทยุโทรคมนาคมในเครือข่ายวิทยุสมัครเล่น และพระราชทานความช่วยเหลือต่างๆตลอดมา ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านการสื่อสารในเครือข่ายวิทยุสมัครเล่น คณะกรรมการสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยและสมาคมวิทยุอาสาสมัคร ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นชั้นสูง และสัญญาณเรียกขาน
Hotel Sierra One Alpha
และสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระเกียรติ Telecom Man of the Nation เพื่อเทิดทูนพระอัจฉริยภาพด้านการสื่อสาร เหนือสิ่งอื่นใด พระเมตตาบารมีพระวิริยะอุตสาหะที่ทรงทุ่มเทอุทิศพระสติปัญญาพระวรกายพระราชทรัพย์ได้สร้างคุณอเนกอนันต์อันยิ่งใหญ่ไพศาลในด้านงานพัฒนาการสื่อสารของประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าจวบจนปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบในการทำงานของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ที่จะได้ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการใช้เทคโนโลยีด้านการสื่อสารเพื่อพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงแก่ปวงนักวิทยุสมัครเล่นในประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นหนึ่งในสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทย สำหรับผู้ที่มาเรียนรู้และมาปฏิบัติเป็นสมัครเล่น คือเป็นผู้อาสา ก็จะยิ่งต้องเห็นความสำคัญ เพราะผู้ที่ทำเป็นอาชีพต้องเรียนรู้มากและต้องมีความสามารถมีความรับผิดชอบมาก ถ้าหากว่าทำผิดพลาดไป ก็จะต้องมีการลงโทษ สำหรับพวกอาสาสมัครพวกสมัครเล่น จะว่าไม่มีการลงโทษก็ไม่ได้ แต่ข้อสำคัญจะต้องรับผิดชอบในตนเองมากที่สุดเพื่อที่จะรักษามาตรฐานเพราะว่าถ้าพูดอะไรไป จะมีผลสะท้อนไปทั่วประเทศ เป็นสะท้อนถึงทุกคน ฉะนั้นต้องรู้จักรักษาวินัยของการสื่อสารให้ดี เพื่อที่จะให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพและไม่รบกวนกันและกัน ทั้งไม่ทำให้ความปลอดภัยของส่วนรวมเสียไป